สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Night Crows ครับผม วันนี้นะครับเติบโตประจำสัปดาห์อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันวันนี้เติบโตอะไรนะครับ ไปเลยจึ๊ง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  เพื่อนๆเคยประสบปัญหานี้ไหมครับ เวลาเล่นเกมมือถือแบบมีระบบ auto แต่เราไม่สะดวกจะเปิดเกมไว้ทั้งวันทั้งคืน ผมไปเจอแอปหนึ่งดีมากเลยครับ แอปตัวนี้ชื่อว่า UgPhone เป็นแอปที่เอาไว้เช่า cloud ระบบ cloud เหมือนเราเช่าคอมไว้เครื่องหนึ่ง ใครที่อยากฟาร์มชิวๆแล้วออกมาดูหนังดู YouTube หรือจะทำอะไรก็ได้ หมดห่วง เหมือนเราเปิดคอมไว้ที่บ้าน วันละแค่ แปด บาท โหลดผ่านลิงก์ด้านล่าง สามารถรับเพชรเพิ่มเติมอีก สี่ร้อยแปดสิบแปด เพชร หรือเอาไปใช้ลดราคาได้ สามสิบห้า บาท เพียงแค่ใส่ Code nc ศูนย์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  หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ Pay to Win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจในหนึ่งนาที พร้อมบริการคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่ Code GAND ด้วยนะครับผม อ่าโอเคครับวันนี้นะครับ ขั้นแรกเราก็เดี๋ยวเปิดกุญแจก่อนเลยนะ เพราะว่ามันมีกิจมาใช่ไหมผมก็เก็บกุญแจมานิดหน่อยนะเปิดไปเยอะแล้วนะ เปิดไปเยอะแล้วแล้วก็ยังยังทำกุญแจไม่ครบนะครับ ขาดตีมอนทั่วไปเนี่ยนะ ได้อีกยี่สิบสามดอกนะครับ อ่ะนี่เราก็เปิดไปก่อน ตอนนี้มีกี่ดอกไม่รู้อะเปิดสิบไปก่อน บับ ได้เป็นอะไรครับ โห มันไม่ออกอันนี้เลยอะเออ พี่ที่ผมเล่นด้วยเขาเขาได้ดีแล้วอะเปิดไปแบบออกโคตรเร็วอะผมไม่ออกวะ มาแล้ว โอ้โห มันไม่ได้การันตีด้วยนะเนี่ย เพราะว่าเราเหลือยี่สิบสามดอก มันไม่น่าได้ของครบใช่ไหม เปิดทีละครั้งแล้วกัน โอ้โห กาก มา กาก มา โอ้โห กาก อึ๊บ โอ้โห แถวบนยังไม่ออกเลยนะ แถวบนยังไม่ออกเลย เหลือแถวล่างเต็มเลย ขอเราสักหน่อยละกันนะคราวหลังอ่ะอ่ะ ต่อไปนะครับ มีผสม ผสมเขียวหกสิบครั้งนะครับ ผสมเขียวหกสิบครั้ง ผสมเขียวร้อยครั้ง เดี๋ยวผมดูก่อนว่า ผมพอไหม สกัดธาตุ ผสม อ่ะเดี๋ยวเราผสม ผสมขาวไปก่อน ผสมขาวไปก่อน ผสมเขียวเราเพิ่งมียี่สิบสี่ครั้งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผสมมันก็จะดันไปเรื่อยๆเนาะ แต่ว่ามันก็ยังไม่พอที่ร้อยครั้งนะครับ เอ้ยหกสิบครั้งนะ ขาดอีกเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นกิจนี้เราก็ยังไม่ทำข้ามไปก่อนนะจ๊ะ ลองดัดแปลเอฟเฟกต์นะครับ อันนี้ลองดัดแปลศิลาธาตุนักปราชญ์ แปรธาตุเนี่ยเรามีอยู่สี่สิบสี่นะครับ มันให้เราแปลกี่ครั้ง โอ้โห มันให้เราแปล ร้อยครั้งนะครับ เพื่อได้กล่อง ต่อไปเราจะต้องเก็บแล้วนะ ตรงเนี้ยเพื่อรอกิจนะครับ แต่ว่าไอ้รอบเนี้ยผมไม่เก็บแล้วกัน เดี๋ยวกว่ามันจะวนมาเนี่ยร้อยครั้งน่าจะเก็บได้อยู่มั้ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอบเนี้ยเปิดก่อนน่าจะทำกิจสักห้าสิบครั้งได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไป รีกันเลย ก็อันนี้มันป้องกันห้าแล้วเนาะ อันนี้ขาดแม่นยำเจ็ด อันนี้ จะเอาสี่แต่ก็ยังไม่ได้ เรามารีอันนี้ก่อนดีวะ นะ เดี๋ยวเรามารีอันนี้ก่อน เดี๋ยวยี่สิบห้าครั้งเนี่ยมันจะให้ตัวแผ่นจารึกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเนี้ยเรา save ไว้ได้เนาะ อ่าผมเคย save ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามากู้ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลุยอันนี้เพื่อเอาป้องกันเจ็ดให้ได้นะครับ ไป หาหกอันนะครับ ยังไงเราก็ต้อง ได้สักวันอะถ้าไม่รีมันก็ไม่ได้เนาะ ไปครับ มาที่เถอะอยากกรีดอยากกรีดอยากกรีดขอแบบเขียวหกอันอะ สุดเลยอะ คราวที่แล้วห้าเขียวนี่ก็คือถือว่าตึงแล้วนะ อยากตึงกว่าเดิม โห ไม่มา ยังไม่มา เพื่อนๆว่าผมแตกไหมครับ ความหวังริบหรี่ว่ะ ห้าอันยังไม่ออกเลย แล้วถ้ามันมันจะเจ็บใจมากเลยนะ ถ้ามันออกหกอันแล้วแบบเป็นสีเหลืองอะไรเงี้ย แบบสีแดงอะไรเงี้ย ที่มันไม่มีทางทำได้อะโอ้โห กูแดงห้าแดงห้าก็ไม่มีทางทำได้นะครับสัตว์ โอ้โห โอ้ my god แต่ว่าไงเรามีเขียวห้าอยู่แล้วที่จริงของเรามันสวยอยู่แล้วนี่เราอยากได้เขียวหกอ่ะ เขียวหกม่วงหกอ่ะ อะไรก็ได้จัดมา เขียวหกม่วงหกฟ้าหกอยากได้น้อยสุดนะครับ แต่ว่าถ้ามันจะถ้ามันจะได้ก็ต้องได้ก็ต้องเอาอ่ะ หมดแล้ว โอ้โห อ่ะเดี๋ยวรับรับรางวัลก่อนนะครับ เอาไปเปิดต่อ เราต้องกดอีกเจ็ดคลิกใช่ไหม เรามีสี่เม็ดสัปดาห์นี้ผมซื้อหรือยัง เอ้ยไม่ใช่วันนี้ผมซื้อหรือยังเดี๋ยววิ่งไปดูก่อนแต่ผมว่าซื้อแล้วแน่เลยว่ะ ถ้าซื้อแล้วก็ไว้เดี๋ยวต้องเอาเดี๋ยวต้องมากดเองนะครับ เดี๋ยวต้องรอกดเอง เดี๋ยวต้องมากดเอง นอกคลิปอะโอ้โห ฟ้าสี่จบแล้ว นี่นะครับ ขาดสามครั้งเนาะจะได้ห้าเม็ดนะครับ แล้วก็ทำคำอีกแค่สามครั้งแหละ เราเอาแค่ห้าอันนี้แล้วเราก็พอนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่นี่แล้วกัน ยังไม่กู้กลับคืนมาเนาะที่มันแจกเนี่ยมันเป็นสีเขียวแบบจำกัดเวลาไหมจำกัดด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ต้องมาใช้ให้ได้นะ เออ ถือไว้ที่ตัวแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ลืม ต่อไปมีกิจอะไรที่เราทำได้อีกไหมนะครับ สุ่มอาวุธนะครับ ผสม skin อันนี้ข้ามไปเลย ข้ามไปเลย ผสมสัตว์เราข้ามไปเลย อ่า ประดิษฐ์เสริมพลังเนี่ยอันนี้ทำได้นะครับ เสริมพลัง เสริมพลังกับประดิษฐ์ไม่ยาก เดี๋ยวผมประดิษฐ์อันนี้เลยแล้วกัน เออ ค่อยๆสะสมไป ก็เดี๋ยวอันนี้เขาให้ประดิษฐ์เขาให้ประดิษฐ์อุปกรณ์สิบห้าครั้งนะครับ ก็คือรีออฟแล้วก็ตีบวกยี่สิบครั้ง อ่ะ เดี๋ยวขั้นแรกเปิดกล่องก่อนแล้วกัน อันนี้น่าจะขาวล้วน ขาวล้วนไป ทีที่สอง ขาวล้วน เออ มีเขียวหนึ่งว่ะ ผมก็กล่าวไปแล้วนะ ไม่ได้หวังอะไร สีฟ้า เอ้ย สีฟ้าอันนึงเว้ย เปิดกล่องนะครับ เปิดกล่อง พาเพลัสหกนะ ก็ยังดี โอ้โห ไม่มีพาไปรัสเลย พาไปรัสสามนะครับ อ่ะ อันนี้กล่องกิวนะครับ กิวมันตีไหวสองตัวนะ แต่ผมอะพลาดได้ไอ้นี่สีฟ้าว่ะ ของเก่าเรา มันบวกห้านะ เอ้ย ตอนนี้มีให้ฝากแล้วนะครับ บวกสามไปเลย บวกสามฝากไปก่อน อ้าว อันนี้ก็มีให้ฝาก โอ้โห ต้องบวกเจ็ด ย่อยแล้ว ใครจะฝากก็ฝาก ผมยังละกัน อ่ะ จัดไปครับ ใบม่วง ใบม่วงไม่มีอยู่จริง อันนี้หกกล่องนะครับ ปึ๊บ พาไปละเจ็ด โคตรเน่า อ่ะ เดี๋ยวเราตีบวกอาวุธกันหน่อยนะครับ ตีบวกอาวุธกันหน่อย มีอะไรที่บวกน้อยๆไหม โอ้โห มีแต่แบบ มีแต่บวกสูงๆนะครับ อันนี้บวกแปด แตก อ่า โอ้โห อันนี้บวกแปด เออ ติดแล้ว ขาดบวกหกอันเดียว อ่ะ เดี๋ยวลองกล่อง กล่องประดับกันนิดนึง มีอะไรที่บวกน้อยๆ อ่า อันนี้บวกสี่นะครับ ไอ้ ไม่มีไปบวกประดับว่ะ ไม่กอด เสริมพลังอุปกรณ์ อ่ะ จัดไปครับ เออ สำเร็จครั้งใหญ่ไปสาม ถือว่าใช้ได้ เออ ได้ฝาก ถือว่าได้ฝาก เติบโตทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ไหนดูซิ มีแต่บวกห้าแล้วนะ มีแต่บวกห้านะครับ ก็เดี๋ยวเราบวกห้า สีเขียวก่อนแล้วกัน ติดว่ะ แตก พอพัก เราก็จะผ่าน quest นะครับ แล้วก็ให้เราประดิษฐ์อุปกรณ์ใช่ไหม เราก็เลือกนะครับ ว่าจะรีอันไหน เดี๋ยวผมต้องแก้อันไหน อันนี้ป้องกันสองอยู่นะครับ แก้อันนี้ก่อนไหม อันนี้มีป้องกันนะ แก้อันนี้ก่อนเลย เฮ้ย อันนี้มันใช้อันนี้ว่ะ ถ้าเลือกแก้อันใช้อันนี้เนาะ เราคราฟอันนี้มาเยอะ อันนี้ป้องกันสอง อันนี้ก็แก้ได้ ก็เลือกจะแก้อันไหนก่อน แก้นี้แล้วกัน มันจะมาไหม เฮ้ย โอ้โห ป้องกันสามมาแล้ว ไวจัด เอา งั้นแก้นี้ต่อ ขอป้องกันสามนะครับ ป้องกันสาม ป้องกันสี่อะ ได้ไหม ได้ไหม เพื่อน จัดให้หน่อยเด้อ ถือว่าช่วยกัน โห ดวงหมดกับไอ้เมื่อกี้ไปแล้วอะ มาไวจัด ขอหน่อย ขอสวยๆหน่อย เอาป้องกันสองกลับมาก่อนก็ได้ มันยำหนึ่ง ป้องกัน ป้องกันอยู่ใส โห เหลือยี่สิบสองแล้ว โอกาสแตกสูง ไม่ว่าเลยอ่ะ ใช้ให้หมดไปเลย ถ้า ถ้าได้ป้องกันสาม ป้องกันสี่อ่ะ ใช้เท่าไหร่ก็ใช้ จัดมา กินตูมากครับเพื่อนๆ อดทน มันบอกให้เราอดทน คุณฟู เอ็ม พี ซี เอามาทำไม เอาป้องกัน ป้องกัน เอ้ย ป้องกันสาม ถือว่าสวยนะครับ โอเค ถือว่าจบจบ อ่า รับไป รับทรัพย์ รับทรัพย์ สนับสนุนการสร้างนะครับ อ่ะ อันนี้กิจกำยาน เดี๋ยวผมส่ง บริจาค บริจาคกิลนะครับ เดี๋ยวไปที่กิลด้วย ไปซื้อ ไปซื้อของก่อน ซื้ออันนี้มาบริจาคนะครับ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ บันทึกหมาป่า สวย เว้ย แล้วก็ตีบอสนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็ตีครบอยู่แล้ว มันให้เรารีออฟว่ะ มันแจกอันนี้มา เราจะต้องเติบโตป้องกัน ขอป้องกันสองนะเพื่อน อันอื่นผมต้องแก้ไหมเนี่ย โอ้โห ต้องแก้หลายอันเลย ต้องแก้หลายอันเลย เฮ้ย โอ้โห เอาละ เป็นเรื่องแล้ว ผมเป็นเรื่องแล้ว อันนี้ได้แม่นหนึ่ง ก็พอใช้ได้นะ พอใช้ได้ พอใช้ได้ มันเป็นตาที่แบบว่าไอ้นี่ไงดิ มันเป็นของแบบ บังคับเลีย แก้นี้แล้วกัน เป็นไร เน่าก็เน่า เน่าก็เน่า เอ้ย กลับมาแม่น โอเค ใช้ได้อยู่นะครับ อ่ะ ต่อไปก็ เหรียญสนับสนุนนะครับ เราจะซื้อเป็น น้ำตานะครับ น้ำตาซื้อเป็นน้ำตาจ่าโท มาสมรภูมินะครับ เพื่อนๆ ตา ใกล้เปลี่ยนอาชีพสุดๆแล้วนะครับ บอกเลยว่าใกล้แบบใกล้สุดๆ อันนี้ใครมีเพชรน่าซื้อมากนะ ถ้าจะเปลี่ยนอาชีพอะโคตรคุ้ม สองจ่ายสองพันเพชรได้ของแบบมูลค่าเป็นหมื่นเพชรอะ แต้มก็เยอะนะครับ ไม่ค่อยได้มาซื้อ ลืมมา อันนี้ได้สแตทอะไรอะ แม่นสาม ไม่ซื้อแล้วกัน ไม่ซื้ออะ นี่นะครับ ผมขาดอีกแค่เจ็ดอันนะสำหรับตาใหญ่ แต่ว่าขาดมูริออนขาดเงินขาดอย่างอื่นเยอะนะ ต้องค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับ อ่าโอเคครับผมคลิปนี้ก็เติบโตประมาณนี้นะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะ พอใช้ได้นะครับ ป้องกันขึ้นมาเยอะเลยอะเพราะว่าแบบ ออปติดป้องกันสองป้องกันสามอะไรเงี้ยหลายอย่างนะครับ เออถือว่าได้เติบโตนะ โอเคครับ วันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Night Crows นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมใครที่ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้ก็อย่าลืม UgPhone นะครับผมใช้ดีมากๆ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ